อยากสร้าง dropdown ที่เราอ้างอิงข้อมูลแบบนี้ แล้วพอเราเปลี่ยนประเภทเนี่ย ตรงนี้ก็เปลี่ยนตาม ทำไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง Tek Builder เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันดีกว่า ขั้นแรกให้ทุกคนตั้งข้อมูลแบบนี้นะ ถ้าข้อมูลไหนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้ตั้งเป็นแนวนอนเนาะ อย่างนี้ไปเลย และส่วนข้อมูลไหนที่อยู่ถัดมาเนี่ยให้ตั้งเป็นแนวตั้งนะครับ นี่แบบนี้นะพอเรารู้วิธีการตั้งข้อมูลแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำดีกว่า ขั้นแรกก็มาตรงนี้ก่อนเนาะ กด Data ครับ data validation เลือกข้อมูลที่เราต้องการนะครับ กรณีนี้เราก็จะเลือกเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ยาวไปเลย กดโอเคนะครับ และส่วนตรงนี้เขาก็บอกว่าถ้าเราพิมพ์ข้อมูลลงไปเนี่ย ให้ทำยังไง อันแรกเป็นการโชว์เตือน อันที่สองคือไม่ให้พิมพ์ข้อมูลนะครับ เราก็จะเลือก reject input หรือไม่ให้พิมพ์ข้อมูลนะครับ อ่า นี่เราก็จะพิมพ์ไม่ได้ เลือกได้อย่างเดียวนะครับ อ่า ถัดมาเราก็จะมาทำตรงนี้นะครับ มาเตรียมข้อมูลกัน ขั้นแรกให้พิมพ์ index เนาะ เปิดวงเล็บครับ เลือกตรงนี้หมดเลย ยาวๆไปเลย เป็นข้อมูลที่เราต้องการให้แสดงนะครับ ถัดมาตรง row เนี่ยเราไม่ใส่อะไรเนาะ ส่วนคอลัมน์เนี่ยให้ใช้คำว่า match เปิดวงเล็บ match ช่องนี้เข้ากับข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่ศูนย์เพื่อที่จะบอกว่าต้องเหมือนกันเป๊ะๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บครับ กรณีนี้ยังขึ้น เอ็น เอ็น เอ เพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกนะครับ ถ้าเราเลือกแล้วเนี่ย นี่ ข้อมูลก็จะอ้างอิงจากตรงนี้เลยนะครับ ถัดมาพอเราเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วเราก็จะมาอ้างอิงข้อมูลกันตรงนี้นะครับ ไปที่ Data อีกครั้งหนึ่ง data validation ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเลือกตรงนี้แทนเนาะ ถึงยาวเลย หรือเลือกเป็นถึง B ก็ได้นะครับ คือลงไปล่างเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ reject input เนาะ กด save อีกทีนึง แล้วเรามาดูกันว่าทำได้ไหม อาอาหารก็จะเป็นกะเพราไก่บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ และถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำก็จะกลายเป็นแดงโซดา น้ำมะนาว หรือชานมนั่นเองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นี่ และทุกคนก็ทำได้แล้วนะ dropdown แบบอ้างอิงจากข้อมูลข้างหน้านะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์หรือ Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นอะไรไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ